เรียนโหราศาสตร์ระบบธาตุ ep10 ผมอาจารย์มงคลถ่ายทอด เรื่องการแปลงมวลธาตุดวงดาว มาดูดวงตัวอย่างลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟ อุปมาดังไฟพะเนียงหรือไฟดินปืน ดาวศุกร์เกาะกุมลัคนา เดิมที่ราศีเมษคือเรือนธาตุที่ว่างเปล่าไร้การเคลื่อนไหว ต่อเมื่อดาวศุกร์ได้จรเข้ามาสถิต จึงทำให้เรือนธาตุราศีเมษเกิดการเคลื่อนไหว เดิมทีราศีเมษคงเปรียบดังมันสมองที่ตายด้าน ต่อเมื่อดาวศุกร์ได้เข้ามาปรากฏ จึงทำให้มันสมองเกิดการเคลื่อนไหว อันปรุงแต่งไปด้วยมวลธาตุของดาวศุกร์ จึงส่งผลทำให้เจ้าชะตาชอบจะดิ้นรนแสวงหาไปในทางทรัพย์สินเงินทอง มีความปรารถนาที่จะยกฐานะตนเองให้สูงเด่นและชื่อเสียง ในทางตรงกันข้ามดาวศุกร์เมื่อมาปรากฏในราศีเมษ เรือนเกษตรดาวอังคาร มวลธาตุดาวศุกร์จึงจำต้องแปลงสภาพไปตามเจ้าเรือนเกษตรดาวอังคาร ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ เมื่อมาปรากฏในราศีธาตุไฟเรือนเกษตรดาวอังคาร มวลธาตุน้ำดาวศุกร์จึงเกิดการดีดตัวอย่างแรง จึงทำให้เจ้าชะตามักจะขี้ตกใจอ่อนไหวไปตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบ และมักจะโกรธง่ายหายเร็ว ดาวจันทร์ได้เข้ามาปรากฏในราศีตุล ธาตุลมเรือนปัตตนิ มวลธาตุดินอันชุ่มน้ำของดาวจันทร์ไม่เป็นศัตรูต่อธาตุลมราศีตุล เรือนเกษตรดาวศุกร์ มองดูดาวจันทร์จะเกิดความมีชีวิตชีวาสดใสร่าเริง แต่ความจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เหตุเพราะว่ามวลธาตุดาวศุกร์ที่ได้แปลงสภาพไปเป็นธาตุไฟเรือนเกษตรดาวอังคาร ทำมุมเล็งดาวจันทร์ในราศีตุล จึงส่งผลทำให้มวลธาตุไฟราศีเมษ กลับสะท้อนส่งไปถึงดาวจันทร์ในราศีตุลด้วย มวลธาตุดินอันชุ่มน้ำของดาวจันทร์เมื่อเจอมวลธาตุไฟที่ดาวศุกร์ส่งเข้ามา จึงทำให้มวลธาตุดินอันชุ่มน้ำของดาวจันทร์เกิดการดีดตัวสะบิ้งสะบัดเหมือนน้ำที่กำลังกิ้งบนใบบัว มีผลทำให้มวลธาตุของดาวจันทร์เกิดการแปรสภาพเปลี่ยนไป ทำให้ดาวจันทร์มักจะขี้ใจน้อย หวาดระแวงขี้สงสัย เมื่อดาวจันทร์สถิตในเรือนคู่ครอง จึงส่งผลทำให้ในด้านคู่ครอง มักจะขี้ใจน้อยและหวาดระแวง ไม่ใคร่จะวางใจและชอบสงสัย อีกทั้งดาวศุกร์ เจ้าเรือนปัตตนิไปเป็นประเกษตรในราศีเมษ จึงส่งผลในทางตรงกันข้าม ทำให้เจ้าชะตานั่นแหละมักจะส่งความร้อนรนหรือความกดดันไปที่เรือนคู่ครอง ในลักษณะส่งผลทางอ้อมๆ ทำให้ฝ่ายคู่ครองไม่ใคร่จะวางใจและขี้สงสัยหวาดระแวงในตัวเจ้าชะตา